อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ โดยในวันนี้คุณครูจะพาพวกเราเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหาแบบรูปนะโดยจะเป็นคาบที่สองแล้วนะคะของวันนี้ ซึ่งต่อจากเมื่อวานก็คือจะมีโจทย์ปัญหาแบบรูปที่มีหลากหลายรูปแบบ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยครูจะให้เราพิจารณาจากการจัดเรียงแก้วต่อไปนี้นะคะ ซึ่งมีแก้วมาให้ทั้งสี่แบบก็คือเป็นรูปที่หนึ่งมีการเรียงแค่หนึ่งใบใช่ไหมเอ่ย รูปส่วนรูปที่สองมีการเรียงแก้วไว้สามใบทั้งทั้งหมดด้วยกันนะคะก็คือมีชั้นแรกบนสุดคือหนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองข้างล่างคือสองส่วนรูปที่สามมีทั้งหมดด้วยกันหกใบนั่นเองส่วนรูปที่สี่อ่านับได้จำนวนทั้งหมดสิบใบนั่นเองและในแต่ละรูปให้นักเรียนลองสังเกตดูการจัดเรียงแก้วว่าเป็นยังไงเอ่ยอ่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากรูปที่หนึ่งไปเป็นรูปที่สอง สาม สี่นั้นเป็นยังไงคะ ก็คือมีการเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพอจะวางปุ๊บชั้นล่างก็ต้องเพิ่มจากหนึ่งเป็นสองส่วน รูปที่สองไปเป็นรูปที่สามชั้นล่างสุดก็จะมีการเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆของแต่ละชั้นดังนั้นถ้าเราต้องการหาว่ารูปที่ห้าจะเรียงแก้วได้กี่ใบอ่าแสดงว่าเราต้องเรียงยังไงคะ อ่าซึ่งจำนวนแก้วในแต่ละรูปหาได้จากไหนก็คือนำจำนวนแก้วในแต่ละชั้น มารวมกันนั่นเองอ่าดังนั้นรูปที่หนึ่งจะมีแก้วแค่หนึ่งใบ ส่วนรูปที่สองจะมีแก้วก็คือมีชั้นบนหนึ่งแล้วก็ชั้นล่างก็คือเป็นสองรวมทั้งหมดสาม ส่วนรูปที่สามมีแก้วชั้นบนสุดหนึ่งแล้วก็ชั้นตรงกลางสองส่วนชั้นล่างสุดคือสามดังนั้นรวมได้หกใบ และรูปที่สี่ อ่าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่อ่าทั้งหมดสิบใบอ่าจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขของแบบรูปของจำนวนจะมีการเพิ่มเป็นอ่ารูปที่หนึ่งคือหนึ่งรูปที่สอง หนึ่งบวกสองรูปที่สาม หนึ่งบวกสองบวกสามรูปที่สี่ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่อ่าดังนั้นรูปที่ห้าก็จะต้องเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านั่นเองอ่าบวกกันแล้วได้คำตอบคือสิบห้าใบนั่นเองอ่าดังนั้น ถ้าเราต้องการหารูปถัดไปล่ะอ่าสมมติรูปที่สิบก็หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบก็จะทราบว่ารูปที่สิบนั้นจะใช้แก้วทั้งหมดกี่ใบนั่นเองอ่าเป็นยังไงคะสำหรับแบบรูปของลักษณะการเรียงแก้วแบบนี้อ่าโอเคนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่างถัดไปกันต่อเลย อ่าและตัวอย่างถัดไปนะคะก็ยังเป็นการจัดเรียงแก้วแต่ถามหาเป็นรูปที่เจ็ดจะมีแก้วทั้งหมดกี่ใบคิดได้อย่างไรอ่าเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือนำจำนวนแก้วในแต่ละรูปหาได้จากการนำจำนวนแก้วในแต่ละชั้นมารวมกันนั่นเองดังนั้นรูปที่ห้าเมื่อกี้ อ่าก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าส่วนรูปที่หกก็ต้องหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกอ่าบวกกันแล้วเท่ากับยี่สิบเอ็ดใบนั่นเองและรูปที่ เจ็ดก็จะต้องเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกและบวกเจ็ดอ่าซึ่งบวกกันแล้วบวกตัวเลขกันแล้วได้คำตอบคือเท่ากับยี่สิบแปดใบนั่นเองนะคะอ่าถ้าต้องการหารูปถัดไปนักเรียนก็เอาจำนวนแต่ละชั้นมาบวกกันได้เลย ต่อไปมาดูอีกแบบหนึ่งนะคะอ่าตัวอย่างถัดไปคือร้านขายสินค้าโอท็อปร้านหนึ่งจัดเรียงหมอนขวานเป็นชั้นๆดังรูปอ่าก็คือรูปแรกหนึ่งชั้นรูปที่สองก็คือสองชั้นรูปที่สาม สามชั้นรูปที่สี่เป็นสี่ชั้นนั่นเองก็คืออ่าก็คือวางวางเรียงใช่ไหมคะทีนี้มาดูอ่าโจทย์ต้องการข้อหนึ่งถ้าต้องการเรียงแปดชั้นจะต้องใช้หมอนขวานกี่ใบ ส่วนข้อสองถ้าทางร้านมีหมอนขวานหนึ่งร้อยใบจะเรียงได้ทั้งหมดกี่ชั้นและชั้นล่างสุดมีกี่ใบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดนะคะว่าลักษณะการเรียงต้องเรียงยังไงนะคะ และจากรูปใช่ไหมคะอ่าจากโจทย์เมื่อกี้จะพบว่าหนึ่งชั้นอ่าหนึ่งชั้นก็คือชั้นล่างจะมีแค่หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งใบอ่าแสดงว่าชั้นล่างสุดมีหนึ่งใบแค่นั้นเอง ต่อไป ถ้าสองชั้นแสดงว่าจะต้องมีทั้งหมดกี่ใบคะถ้านับจากรูปก็คือมีทั้งหมดสี่ใบก็คือเกิดจากสองคูณสองนั่นเองแสดงว่าชั้นล่างสุดจะมีสาม สามใบ ต่อไปสามชั้นก็คือมี เก้า ใบนั่นเอง แสดงว่าตัวเลขเกิดจาก สามคูณสาม นั่นเองอ่าใช่ไหมคะ ส่วนชั้นล่างสุดนั้นจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ห้า ใบ และชั้นต่อไป สี่ ชั้นอ่ารูปที่สี่ก็คือ สี่ ชั้น ก็แสดงว่า นับแล้วทั้งหมดได้ สิบหก ใบก็จะเกิดจากการ สี่คูณสี่ มาคูณกันนั่นเอง และชั้นล่างสุดจะมีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด ใบ อ่าต่อไปถ้าเราต้องการหารูปถัดไปอ่า ห้าชั้นก็จะได้ว่า ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ใบ แล้วชั้นล่างสุดเราจะเอาจากไหนคะอ่าทีนี้ให้เราสังเกตตัวเลขให้ดีว่า จากแบบรูปก็คือชั้นล่างสุดจากตอนแรกก็คืออะไรคะ มี หนึ่ง ต่อไป สาม ห้า เจ็ด อ่าดังนั้นถัดไปก็ต้องเป็นการบวกเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเอง ดังนั้นก็จะต้องเป็น เก้า เก้า ใบนั่นเองอ่าได้ไหมคะในการหาว่าชั้นล่างสุดจะมีกี่ใบนั้นก็คือจะมีการเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองอ่าเดี๋ยวลบขอลบอันนี้ก่อนนะคะ อ่าต่อไปอ่ามาหาชั้นตัดไปก็คือหกชั้นแสดงว่าหกคูณหกเท่ากับสามสิบหกใบและชั้นล่างสุดก็จะมีจำนวนสิบเอ็ด ใบ เจ็ดชั้นอ่าก็เกิดจากเจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้าใบและชั้นล่างสุดก็เพิ่มอีกสองก็เป็นจากสิบเอ็ดบวกสองก็เป็นสิบสามใบนั่นเองและแปดชั้นก็แปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ใบนั่นเองส่วนชั้นล่างสุดก็เพิ่มอีกสองเป็นสิบห้าใบ และเก้าชั้นก็เกิดจากเก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดใบและชั้นล่างสุดก็จะเป็นสิบเจ็ดใบนั่นเองส่วนสิบชั้นก็สิบคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อยอ่าและชั้นล่างสุดก็จะมีจำนวนเท่ากับสิบเก้าใบ ดังนั้นอ่าจากโจทย์เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่ถามนักเรียนว่าจะต้องใช้หมอนทั้งหมดกี่ใบอ่าดังนั้นจะต้องใช้หมอนทั้งหมดหกสิบสี่ใบนั่นเองอ่าและสองจัดเรียงได้ทั้งหมดสิบ สิบชั้นโดยชั้นล่างสุด จะมีจำนวนทั้งหมดสิบเก้าใบนั่นเองนะคะสำหรับข้อ ข้อ โจทย์คำถามเมื่อกี้ว่าแปดชั้นจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ใบคำตอบก็คือหกสิบสี่ใบ และ จะเรียงได้ทั้งหมดกี่ชั้นอ่าจะเรียงได้ทั้งหมดกี่ชั้นคะ ชั้นล่างสุด มีกี่ใบอาจจะเรียงได้ทั้งหมดสิบชั้นนั่นเองและ ล่างสุดมีจำนวนทั้งหมดสิบเก้าใบ และเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่ครูเอามาให้ในวันนี้อ่าก็คือจะเป็นตัวอย่างที่มีความหลากหลายใช่ไหมคะอ่าดังนั้นนักเรียนต้องฝึกการสังเกตให้ดีว่าจากลักษณะของรูปที่ให้มาหรือว่าโจทย์ที่ให้มานั้นอ่าว่ามีความสัมพันธ์ที่เป็นยังไงแล้วก็หาแบบรูปให้ได้หาให้เจอนะคะว่าแบบรูปที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรเพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าถ้าโจทย์ต้องการให้หารูปถัดไปนั้นจะต้องเป็นแบบไหนอ่าทีนี้ครูจะฝากให้นักเรียนนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะเพราะอ่าคาบที่ได้สอนไปแล้วนั้นก็คือจะเป็นหลายคาบติดต่อกันนะคะดังนั้นถ้านักเรียน อยากให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนักเรียนต้องอย่าลืมทบทวนบทเรียนและฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็จะขอจบการเรียน ไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาค่อยมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์